โอเคค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำเย็นตาโฟกัน อันนี้หวานใช้ซอสเย็นตาโฟสำเร็จรูปนะคะ ของยี่ห้อพันท้ายนะ แต่ มันไม่อร่อยนะ คือไม่ได้ว่าอร่อยทานได้เลยอ่ะ คือเราต้องปรุงเพิ่ม เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าหวานปรุงอะไรบ้างนะ เทใส่หม้อ ตั้งไฟค่ะ ไฟอ่อนๆนะ แล้วก็ในขวดที่เหลือนี่นะ เอาน้ำส้มสายชูใส่ แล้วก็ ปิดขวดเขย่า ให้หมดหมด เพราะว่า จะได้ไม่เหลือหลอในนี้เลย เนี่ยเขย่าให้สะอาดเลยนะ แล้วก็ใส่ลงไป เรียบร้อย เสร็จแล้วก็เริ่มปรุงรสเลยนะคะ หวานมีพริกน้ำส้มเหลืออยู่ไม่เยอะ เนี่ย <laughs> เขลอะมาก หวานก็จะใส่ไปเลย จะให้ออกรสแบบเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานเค็มนะ แล้วก็เผ็ดนิดหน่อยนะคะ ก็จะใส่พริกอันนี้ อันนี้หาซื้อได้ตามร้านเอเชียทั่วไป นะคะ ใส่ไปอีกสักช้อนหนึ่ง เสร็จแล้วก็เคี่ยวไปก่อนนะ ใส่น้ำตาล เนี่ยมันจะเริ่มเดือดแล้ว ตอนนี้เปรี้ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่น้ำตาล เพื่อไม่ให้กิวตี้มากหวานจะใส่ ทรูเวียนะ ใส่ลงไปสัก2ช้อน แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงปกติด้วยค่ะ ใส่ผสมกันนะ ถ้าใส่ทรูเวียอย่างเดียวบางทีมันอาจจะรสชาติเฝื่อนนิดนึง นี่น้ำตาลทรายธรรมดานะ แล้วก็ใส่น้ำปลาไปนิดนึงค่ะ แล้วก็รอให้เดือดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเคค่ะ ตอนนี้ซอสเย็นตาโฟก็ได้ที่แล้วนะ หวานก็เคี่ยวมาสักพักจนมันเริ่ม ได้ความเข้มข้นที่โอเคแล้วนะคะ นี่ก็สามารถยกลงจากเตาได้ ถ้าเกิดใช้เหลือนะ ก็เก็บใส่ขวดสะอาดสะอาดปิดฝาให้แน่นๆ แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ได้ อยากจะทานเมื่อไหร่ก็เอาออกมาทานได้นะ สะดวกมาก แต่ต้องเป็นขวดที่สะอาดนะคะ ควรลวกน้ำร้อนก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ก็เส้น เราก็พร้อมแล้วนะ แล้วก็มีเส้นบะหมี่ด้วย แล้วก็อันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งล้างเรียบร้อย แล้วตรงนี้ก็ปลาหมึกแช่ เลือด กระเทียมเจียว เจียวใหม่ๆเลยหอมมาก โอเค และนี่ก็คือเครื่องลูกชิ้นนะคะ อันนี้ลูกใหญ่ๆนี่คือลูกชิ้นของคนจีนน่ะเขามี ไส้อยู่ข้างในอร่อยดีนะ เขาเรียกฟูโจวนะ รู้สึกฟูโจ fish ball แล้วก็อันนี้คือไส้ ลูกชิ้นปลาหมึกปูอัด แล้วก็อันนี้ลูกชิ้นเกาหลี นะคะ แล้วก็อันนี้ ที่เราทำเอง ลูกชิ้นแคะ อันนี้ลูกชิ้นปลานะกระหือกล้วยนี่หวานก็ทำเอง แต่ทำนานแล้วนะคะ ใส่ freezer เอาไว้ และอันนี้ก็เป็นของทอด ของทอดที่จะทานกับเย็นตาโฟก็มีเผือกห่อฟองเต้าหู้ มีเกี๊ยว ลูกชิ้นทอด แล้วก็สาหร่ายห่อหมูชุบแป้งทอด แล้วก็มีสาหร่ายชุบแป้งทอด โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ผู้ร่วมโต๊ะอาหารก็จะมี เวฟหน่อยเวฟหน่อย พี่มี่ทานอะไร พี่มี่ทานข้าวกับเนื้อผัดน้ำมันหอยใส่แอสปารากัสค่ะ อร่อยไหมครับ อร่อย โอเค ดาร่าทานอะไรคะ ทานเหมือนมะหมี่ค่ะ แต่ว่าไม่ใส่ซอสเย็นตาโฟ ชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบ เส้นหมี่น้ำไง แต่ว่าไม่โฟไง เพราะว่าดาร่าทาน
เพราะไม่ชอบกินเผ็ด
เส้นหมี่น้ำแต่ไม่โฟ เพราะว่าดาร่าทานเผ็ดไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เลือดมันก็จะไม่เหมือนเลือดเมืองไทยนะคะ เพราะว่าเลือดที่นี่มันจะค่อนข้างแข็ง แต่มันก็ ค่อยใช้ได้ สาหร่ายทอด กรอบมาก ทอดมา4 วันแล้วนะ 3-4 วันแล้วอะแล้วพอจะทานก็เอาไปอุ่นใน air fryer มันก็จะกรอบแบบเนี้ย ดูเสียงนะ
มุกบาง
อร่อย ส่วนอันนี้ เผือกห่อฟองเต้าหู้ทอด หอมเผือก <coughs> ลูกชิ้นแคะนะคะ ลูกชิ้นแคะทำเอง อร่อยอร่อย ทำก็ไม่ยาก เดี๋ยวจะชิมลูกชิ้นฟูโจวให้ดู ต้องตัด เนี่ยดูนะ เนี่ย ข้างในมันมีไส้หมูสับ โอเคค่ะ